Good morning students สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ teacher จะพาเด็กๆ ไปเรียนวิชา ภาษาไทย ระดับชั้น Nursery ในหัวข้อเรื่อง ทบทวนพยัญชนะ รอเรือถึงสอศาลาค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย Let's go พยัญชนะตัวแรกให้เด็กๆสังเกตที่รูปภาพก่อนนะคะ รูปภาพอะไรเอ่ย ตอกติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ เรือนั่นเอง เด็กๆลองสังเกตข้างๆเรือดูสิคะ มันคือ พยัญชนะ รอเรือรอนั่นเอง เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย รอเรือ อ่านว่ารอ Again please รอเรือ อ่านว่ารอค่ะ คำคล้องจอง รอเรือรอ รอเรือมากมาย พายข้ามแม่น้ำ เล็กใหญ่หลายลำ ไม่ซ้ำแบบเอ่ย พยัญชนะตัวต่อมา เด็กๆสังเกตที่รูปภาพดูสิคะ รูปภาพเจ้าลิงน้อยมังกี้นั่นเองค่ะเด็กๆทะแดน รูปร่างลักษณะ พยัญชนะลอลิงลอ เป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย ลอลิง อ่านว่าลอ Again please ลอลิง อ่านว่าลอค่ะ คำคล้องจอง ลอลิงลอ ลอลิงซุกซน อยู่บนต้นไม้ โหนมาโหนไป สุขใจจริงเอ่ย พยัญชนะตัวต่อมาค่ะ เด็กๆลองดูสิคะ ว่าเป็นรูปภาพอะไรเอ่ย แหวนนั่นเอง พยัญชนะวอแหวนวอ รูปร่างลักษณะคล้ายสระอา แต่ว่ามีหัวกลมอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ วอแหวน อ่านว่าวอ Again please วอแหวน อ่านว่าวอ คำคล้องจอง วอแหวนวอ วอแหวนวงกลม คนชมเลือกใช้ ทั้งวงเล็กใหญ่ มาใส่นิ้วเอ่ย พยัญชนะตัวสุดท้ายเด็กๆสังเกตที่รูปภาพนะคะ รูปภาพศาลานั่นเอง พยัญชนะสอศาลา รูปร่างลักษณะคล้ายคอควาย ต่างกันตรงที่มีหางชี้ตวัดขึ้นด้านบนนั่นเองค่ะ สอศาลา อ่านว่าสอ Again please สอศาลา อ่านว่าสอค่ะ คำคล้องจอง สอศาลาสอ สอศาลามีเสา ให้เราอาศัย นั่งพักเหนื่อยได้ สุขใจจริงเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะจำกันได้ไหมเอ่ย วันนี้ teacher มีเกมทบทวนพยัญชนะ รอเรือถึงสอศาลา มาฝากเด็กๆด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย ทะเดน เด็กๆดูที่รูปภาพสิคะ มันคือรูปภาพอะไรเอ่ย เรือนั่นเอง เด็กๆช่วย teacher หาพยัญชนะรอเรือสิคะ ว่าอยู่ที่ข้อไหนเอ่ย ทะเดน รอเรือรอ อยู่ที่ข้อสอง number two นั่นเองค่ะ ข้อต่อมาค่ะ เจ้าลิงน้อยน่ารัก ให้เด็กๆช่วยตามหาพยัญชนะลอลิงลอหน่อยนะ อยู่ที่ข้อหนึ่งหรือสองนะ ทะเดน ลอลิงลอ อยู่ที่ข้อหนึ่ง number one นั่นเองค่ะ ข้อต่อมาค่ะ แหวนวงสวย อุ๊ย เด็กๆช่วยตามหาพยัญชนะ วอแหวนวอให้หน่อยนะคะ อยู่ที่ข้อไหนเอ่ย ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ทะเดน พยัญชนะวอแหวนวอ อยู่ที่ข้อสอง number two นั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อสุดท้ายค่ะ ศาลา เด็กๆช่วยตามหาพยัญชนะสอศาลาสอหน่อยนะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ทะเดน สอศาลาสอ อยู่ที่ข้อหนึ่ง number one นั่นเองค่ะ ใครตอบถูกหมดเลย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืม ทบทวนเนื้อหาการเรียน และดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ Thank you for watching ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย